เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย อยากเขาใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพ่อไทย
เมธาวีชาแนลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูนะ ก็ถ้าเกี่ยวตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วเกี่ยวก็ประมาณ ต้นเดือนหน้าค่ะไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่าครึ้มตลอดเลยทำนาเขาไม่เยอะหรอกมีอยู่หน่อยเดียว ดูมีล้มเป็นบางส่วนอันนี้ ใช้ดำเอานะคะดำนา ใช้วิธีดำใช้รถดำอะไรนะไม่ใช่ดิ ใช้หยอดใช้รถหยอดไม่ใช่ดำไม่ใช่ดำขอโทษที จำผิด โอ้ต้นสูงมากอะ ไม่รู้กลัวจังฝนจังเลยช่วงนี้ฝนชุกมากพายุเข้าบ่อยเหลือเกิน เกี่ยวก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะต้นเดือนพฤศจิกา อันนี้ข้างนาข้างๆเขาเพิ่งเกี่ยวไปไม่นาน เขาก็เอาน้ำเข้านา น้องข้างๆนิสัยดีมาก ทำนากันก็ช่วยเหลือกันดีมาก นี่นา โหไปตรงสุดนู้นว่ะ มันรก เอ้ยไม่ได้ไม่รกมันคือมันไกลมากไม่ได้ มันไกล ไม่กล้าเดินไปอะไรนกกระสาเหรอ เยอะเลยมากินเศษข้าวที่ร่วงนะคะ อากาศตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆมันฟ้ามันครึ้มปกติแดดจะร้อนมากนะแต่พายุมันเข้าก็จะครึ้มๆหน่อย โน่นคุณสาเดินไปโน่นแล้วค่ะ เดินไปไกลๆเขาจะเดินสำรวจ ว่าตรงไหนน้ำรั่วหรืออะไร ไม่ได้ทำกับเขาหรอก <laughs> แค่มาดูเฉยๆ คุณสาทำค่ะ คุณสาทำนา นี่รวงข้าว ดูดิ เริ่มเหลืองบ้างแล้วเหลืองก็เหลือง มันเหลืองหรือเปล่าเราดูไม่เป็น มันเหลืองหรือมันฝ่อเนี่ย เป็นไรอะมันฝ่อเหรอ เนี่ย มันฝ่อบ้างเต่งบ้าง ข้าวก็ราคาลงเอาลงเอา ชาวนาก็แย่เลย ผล ต้นทุนก็สูงผล ราคาก็ต่ำ จะได้สักเท่าไหร่เนาะราคาตอนเกี่ยว พายุก็มาอันนี้ข้าวล้มข้าวล้ม ข้าวล้มเป็นบางส่วน นี่ แต่ตรงนู้นน่ะไม่ล้มสวยสวยสวยอยู่ ข้าวอะไรข้าวดีดเริ่มมีบ้างแล้ว เริ่มมีบ้าง นี่ก็ล้ม ข้าวล้ม อุ้ยจะตกบ่อไหม ข้าวล้มเป็นไม่เยอะเท่าไหร่ไม่น่ากลัว ตรงนู้น ถ้าหยอดข้าวแล้วข้าวรู้สึกว่าไม่ค่อยล้มนะ ใช้รถหยอดข้าวเขาเรียกว่ารถหยอด ข้าวจะแข็งแรงต้นจะแข็งแรงกว่า หว่าน เมื่อก่อนนี้หว่าน ข้าวเวลาลมมาข้าวจะล้มเยอะมาก นี่ล้มเป็นบางส่วน คุณสาก็จะเดิน ตรวจที่รอบๆนา ว่ามีตรงไหนรั่วหรือว่ามี ข้าวจะเรียกว่าข้าวดีดเหรอ ตรงนี้พี่ทำอะไรนะ
อุดน้ำไม่ให้มันลงนา
โอ้น้ำมัน
น้ำ
น้ำรั่วไง ตอนนี้เราของเราไม่ต้องใช้น้ำไง
ไม่ใช้แล้วเรา
อ๋อมันเหลืองแล้วใช่ไหมพี่บางทีมันหนูว่าไปจับแล้วมัน ไอ้นั้นอะ มันฝ่อพี่
อะไรอ่ะ
มันเป็นฝ่อเป็นบางเม็ดอะเป็นเพราะอะไร
โดนฝน
อ๋อเหรอแล้วมันจะเป็นทั้งไร่ไหมนะทั้ง
อ่ะ
โอ้โหมันข้าวมันก็ไม่จะไม่ดีดิ โอ้โห ทุกคนดูดิขนาดคุณ พี่เขาตัวสูงมากอะยังแค่อกเองอะ
เขาดี
เดี๋ยวให้โชว์ใหม่
เขาดี
ไหนมาดูใกล้ๆก่อนดิซูมก่อน
เขาดี
ข้าวดีดเหรอเนี่ย จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะฝากช่องเมธาวีชาแนลด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย อยากพ่อใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพ่อไทยนา ตกมา ปีนี้คือแรงแต่น้อน้ำฝนน้ำบอกก็บ่พอใส่นาไอ้จึงได้ว่า ฝนจังสีตก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาล